สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องพลายแสงสั้นขวัญเมืองนะคะ ได้เวลาแล้วนะคะโอ้โห
เริ่มเลย เฮ้ยเร่ง จุกเร่เลยจุกเร่เลย
โอ้ลูกพี่บัวมาแล้วลูกพี่บัวมาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้ว
เฮงมากนะครับวันนี้
ได้เวลานะครับเลิกลามยามดีบัวบานเฮ้ยกลัวหมาหรือเปล่า
บานโกมา
เดี๋ยวเรามากินกาแฟนี่มากินกาแฟนี่เร็วๆ มากินกาแฟเร็ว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 
มานาวามาแล้วครับ
โอ้โหธันวาราศีธนูอ่ะ เดี๋ยวลบนะไปตะหน่อยครับเนี่ย เอาลบมุมครับเอาพี่ จัดเลยครับ โอ้
กินแล้วครับกินแล้วโอ้โห
เรากินแล้วครับเริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้ว
ธันวาเรายัด
แต่ว่าเมื่อเช้าไปสองตะกร้าแล้วนะครับ
โอ้เมื่อเช้าให้กินเยอะโอ้ ดูนะครับ
อันถ้าคุณก็ไปได้เลย
คุณไปตั้งคุณก็ได้คุณ
ในห้อยนี่ของแม่บ้านใหญ่แล้ว
ขอไม่ครับ
โอ้
ขอหมู่บ้านเหรอครับ
เรียกมาครับ
นะ
กับธันวาครับบัวบานกับธันวา
โอ้28ก็มานะคะทองคำทองแท่งก็มานะคะวันนี้โอ้
กับสองเต้งก็มาครับ
20-30 เชือกจะอยู่หรือเปล่านะคะวันนี้ เอาอีกกาแฟระวังนะนั่นน่ะ
เตะเลย พาไปดูแม่ เตะถึงก้นนะ
เข้าฝั่งนี้ได้ไหม
ได้ครับได้เข้าเลยครับ
ได้เลยค่ะได้เลย
คุณครัวร้อยสองหุ้ย
โอ้เชือกไหนนะครับ
สีจันทร์คนสวยร้องแล้วนะครับ
สีจันทร์คนสวยบ่หรอ เดี๋ยวไปดูกองนั้นนะคะโต๊ะนั้นนะคะมีเชือกไหนบ้างนะคะ มีกันหลายเชือกนะคะ อ๋อนี่นะคะ กาแฟออกมา เดี๋ยวจะพาไปดูอีกโต๊ะหนึ่งทางนู้นนะคะ นี่คุณครูก็ยังปลุกเสกอยู่นะคะยังปลุกเสกอะไรอีกนะคะ โอ้ร่มเราน่าจะเก็บได้แล้วนะคะ
เดี๋ยวเอาอะไรไป จอยขึ้นหน่อยไม่ได้เข้า
โอ้จอยไม่ได้เข้ามาบ่
เขาสั่งหน่อยนะคอยเอาไปให้กันนี่ มาหาจับเอาไหม
เอาไปหาไปฝาก
ไปจอย
ให้มาบ่เอกแค่ตะลุบยายจานเนี่ย โอ้ธันวาเราอยู่ใกล้ๆกับพี่บัวบานนะคะนี่ โอ้จอยได้กินแล้วนะคะจอย โอ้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  <laughs> เกือบโดนเตะแล้ว พอเลินหมูดาวเกือบโดน ไอ้จอยเตะแล้วนะ ว้าวหมูดาวมาแล้วครับหมูดาวมาแล้ว มาดูพลอยทองก็วุ่นวายนะ
เอา กินว่าลูกเห็นกินว่า คอยคือเป็นคนใหม่ดินี่
ครับผม
โอ้
เนี่ย
แต่พี่เล็กยังหล่อได้ผมก็อยากหล่อเหมือนกันก็มานะครับ
ร่วมงานกระเป๋าตุงนะครับ
ใช่ไหม
โอ้ยจอยกินอ้อยเลยนะ เลือกเอาหมูดาวจะไปตรงไหนนะ
ดาวไปไหนเนี่ย
ไปปวนหมูไปปวนหมู โอ้ดาวอิ่มแล้ว ก็ เดี๋ยวเรามาดูโต๊ะนี้นะว่ามีเชือกไหนบ้าง ไปให้จอยจอยไม่ได้เข้ากับเขา นี่นะโอ้ สร้างมงนี้เขาคือได้หมวกใส่ ฮะ เขาคือมีหมวกใส่ ผู้ใด
ถ้ากินทั้งหอยอีก
แล้วบอกก็สิฮู้
บอกว่าคือเสียงดังเด้
มันผู้ใดโบแดงๆโอ้สาวอุ้มบุญดีนั่น
สาวอุ้มบุญคาดว่างานนี่สิอันล่างถ้วยให้เพิ่น
เด้บ่ว่าแล้วนั่นเบิ่ง
ล่างถ้วยกัน
นาวันนี้
สังเกตมือนะครับ สังเกตมือ
แก้มตุยนุ่ยอยู่พุ่น
สังเกตมือ
ถ้าได้กินแล้วดิ้นบ่ได้
พุ่นไหมยัดอย่างเดียวแล้วอุ้มบุญนะคะดูสิ
กินเยอะแยะมากเลยนะคะ
ลูกสาว
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญนะคะ
ปากนี่มัดไว้ทั้งโต๊ะเลยนะ
เจ้าของวันเกิดสุขภาพ
แซ่บแห้งคาดว่าพ่ออูดสิต้องเหมารถมาหับ
โยนแค่ตะลุบไปให้อุ้มบุญได้พุ่น
เอา
เฮ้ยเพิ่นอยากจะลูกสาวเพิ่น
ให้แต่ลูกสาวแล้วเนาะ
พอมาหากับแม่เจี๊ยบนะเอายัดเลยนะ น่าจะเป็นช้างงาเชือกใหญ่ที่สุดกับเพื่อนในวันนี้นะคะ
โอ้
เอาไปไปไทยเขาไปไทย
ไม่
สีจันทร์คนสวยหนุ่มสีจันทร์คนสวยก็มานะคะ
อันนี้แม่เกียบเป็นบ่
แม่เจี๊ยบ
แม่เจี๊ยบก็มา
สวยนะคะ
เอ้ย
กินได้ค่ะกินแต่ยับออกให้ผู้อื่นกิน
นี่ผู้ใดที่เพื่อนเด็กเขาเดี๋ยวไปดูนะคะ ว่าเชือกไหนที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มนะคะ โอ้ มีเสียมิ่งนะคะอยู่นู่นนะคะ เสียมิ่ง เพราะว่ายัง ตัวเล็กอยู่นะคะ ก็จะเข้าเพื่อนก็ จะเป็นการลำบากนะคะ มันจะโดนเขาเบียดเอาได้ โน่นกินอยู่ข้างนอกคนเดียวนะคะ คุณตาเอาไปฝากแล้วค่ะนุ่น อันนี้ก็คือสีจันทร์คนสวยนะคะ น้าแม่มุดจีใหญ่ ทำไมไม่เอาเข้าไปทางนู้น <laughs> ให้คุณยายแดงต้องมาช่วยคุมนะคะ แล้วก็นู่นแม่สายฟ้าแล้วก็น้องน้ำเพชรนะคะ เอาละครับ ลูกสาวเหยียบขาแล้วมันไส้ นั่น
กินสร้างเนาะเจ้าไปเหยียบกินสร้างแล้ว
โน่น ถึกเหยียบเลยแบบนี้นี่ บอกว่ายายยงยังกินอยู่เนาะ
ระวังระวังกิน
ถึกลูกสาวเหยียบตีนเอาแล้ว
คนเด็ดเด็ก
ใส่เลือดเลยนะ โดนลูกสาวเหยียบนะคะโอ้เลือดออกเลยนะครับ ลูกสาวมันไส้บอกอย่ามายุ่งนะคะกำลังกินอยู่
สาวว่าพออย่ากวนอย่ากวน เจ้าจะให้ถึกน้ำด้วยนี่
กำลังกินเนาะเห็นบ่คุณ
ลูกสาวว่าพ่ออูดบ่ต้องมายุ่ง
อ้าวเหยียบเหยียบเหยียบ เหยียบตีนพ่อแล้วก็ไม่สนใจนะคะ
ดีมูมี่
ลูกสาวบนเหยียบตีน
ฟังกันหน่อยว่าจะกินไม่กูก็แต่สีแล้ววันนี้
บ่สนใจเนาะสิกินอย่างเดียวบ่ยัดอุ้ยตุยอุ้ยตุยอยู่
สงสารเถอะเนาะ ให้เขาให้จะยากไปนาเนาะ
แองแต่
ว่าแม่นเด็กน้อยยาได้ให้เขาให้ยากไปนาได้พี่ใหญ่นี่
เบิ่งลูกเพิ่นได้เป็นหยังพุ่น ยัดเอายัดเอาอยู่
คาดว่าอุ้มบุญสิอันล่างถ้วยให้เพิ่นมื้อนี้
เบิ้งเบิ้งเบิ้งงูสองตัวนี่เบิ้ง
โอ
บ่ได้กลับ้ง่ายดอก
ยนะ ดูไอ้จ่อยนะคะไอ้จ่อย
วุ่นวายครับวุ่นวาย
โอ้ได้กินแล้วนะจ่อย ไม่จ่อยแล้วนะคะทุกวันนี้ดูท้องนะคะ
ไม่สมชื่อแล้วนะครับไม่สมชื่อแล้ว
เพราะว่า
อันเขาสั่งมาเจ้าคือเอาหมามาอยู่
ยังวะ
นี่เด้เขาไปเส้นใจนะครับ มานำ
บอดี้การ์ดนะคะ
การได้นี่
การบอก คอยว่าเจ้าสิคอกหมาลมได้ก็คอกจะขาเจ้าของลมได้
การยาตก
อ่ะ อิ่มแล้วเราไม่เจ็บเนี่ยอิ่มแล้วบ่
คุณทำไมคุณไม่ดูสีจันเลยแต่คุณทำไมกินแต่ผู้เดียวไม่ชวนเลยนะ
เนาะ อ้าวดูสิครับ คนเขาคุมช้างแต่ควานเล็กเราคุมหมานะคะวันนี้ ให้บัวบานกับ
นั่นดิ เฮ้โอบาอยู่นี่
กับธันวานะคะนี่ธันวาก็ยังกินอยู่นะคะ
กินเต็มที่เลย
กินเต็มที่นะคะแต่ละเชือกนิ่งนะคะ ทั้งรุ่นใหญ่พ่อมหาก็อยากกินอ้อยเยอะฮะ
ระวังตกเผือก
เดี๋ยวจะตกเผือกนะคะ รุ่นนั้นก็กินสับปะรดข้างนอกนะคะเพราะว่า
อายุมากแล้ว
พื้นที่เต็มพื้นที่เต็มค่ะตรงนี้ โอ้โหจ่อยกัดอ้อยนะคะดูสิ
ไม่ใช่จอยแล้วครับทุกวันเนี้ย
โอ้โห
ดูบรรทุกผู้อยู่ครับ
ดูท้องมันสิคะดูสิเหมือนช้างแม่เลยค่ะ
งาก็ออกแล้วนะครับงาก็ออก
งาก็ออกแล้วนะคะ
หน้าตาคล้ายๆกับโมเมเนาะ
ก็พี่น้องกันเนาะ
คล้ายๆกัน
ดูเหมือนช้างแม่
โอ้จ้างกับคุกเนาะ
รู้นะคะ อ๋อ
ดูครับ โอ้ เดี๋ยวที่เหลือก็น่าจะเป็นสับปะรดนะครับจะเหลือเยอะนะ
ผลไม้ตอนนี้ช้างยังเก็บ แต่ผลไม้กินก่อนนะคะสับปะรดยังไม่กินนะคะที่ วางบนโต๊ะนะคะ
ไม่ถ้าเห็นของหวานก็อร่อยก่อนจะกินของอร่อยก่อนนะครับ
จะกินของอร่อยของหวานก่อนดูพ่อมาทองคำนะคะทุกคน เก็บเอาเก็บเอานะครับ
คุณจะดู ไม่รู้จะดูช่องไหนนะครับวันนี้นะครับ ที่เห็นถือกันนะครับเป็น
โอ้ 20-30 ช่องนะคะวันนี้เลือก
ยูทูบเบอร์ทั้งนั้นครับ ที่เห็นถือกระจกกระแจะนะไม่ใช่ธรรมดานะครับนี่
ดูบรรยากาศหน่อยอันนี้ทำไมคุณรีบมาหรือว่าตื่นสายอ่ะนี่ ฮะทำไมมาชุดนอน
สงสัยจะนอนดึกสงสัยจะนอนดึก สงสัย
นัดหน้าบุญหลายไว้ว่าบุญนี้เขาต้องใส่
<laughs>
<laughs> ทางนี้พลายสอนสิริค่ะทางนี้พลายสอนสิริ
อันนี้ มีครับ เจมีไหมพลายสอนสิริอ่ะ มีไหม
ไม่พลายสอนสิรินี่ อ๋อมีแจกรางวัลให้
เจกอังเปาครับเจกอังเปา
น้องๆด้วยนะคะ คุณแม่ หนุ่มสุรินทร์นะคะ
ได้อิ่ม
อิ่ม
ได้อิ่มด้วยนะครับ
ได้ค่าขนมด้วยนะคะ
ได้ค่าขนมด้วยได้สองอย่างสองเด้งนะครับ
คราวนี้ก็ถือว่ามีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ของหมู่บ้านช้างเรา
ค
ธันวาเราหันออกกันนะคะ
ลืนโอ้
อิ่มแล้ว
มากินสับปะรดนะครับ
ผลไม้อิ่มแล้วนะคะมากินสับปะรดต่อ
ไม่เพราะว่าเมื่อเช้าได้ไปไลฟ์
เมื่อเช้าคุณพ่อฝึกแล้วใช่ไหมก็เลย
ฝึ กก็ให้รางวัลไปตั้งสองตะกร้านะครับตะกร้าสองตะกร้านะครับ
สองตะกร้าน้องธันวาเลยอิ่มนะคะ อ๋อ ซองเป็นปึกเป็นปึกอยู่นะคะ
โน่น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 ตัวไปดูนู่น
ใคร
อยู่นู่น
โอ้
ไหน
ค่ะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ในช่องของเรานะคะ อ่ะ ช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะคะฝากกด Subscribe นะคะ
เคยมือส่งที
กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ยัง
อันยอง
ครับ
สวัสดีค่ะแล้ว
สวัสดีครับ